ขอเสียงคนมักกินตำแมงกะพรุนแน่ มาเบิ่งนี่นะ เป็นตาแซ่บบ่นักเลงต่อนทั้งหลายเอ๋ย ตำแมงกะพรุนต่อนใหญ่ๆ เด้งๆ ใส่ปลาแดกนัวๆ เห็นรสชาติเผ็ดๆ จักหน่อย ตอนซดเข้าปากนี่บอกเลยว่าโคตรสะใจ เว้ามาละน้ำลายแตกอีพ่ออีแม่เอ๋ย แล้วมาเบิ่งตำปลาหมึกแดงนี่นะ อันนี้ก็เป็นตาแซ่บบ่แพ้กัน ต่อนใหญ่ๆ ตุ้ยๆ ใส่กับปลาแดกนัวๆ ตอนซดเข้าปากนี่บ่อยากจะพรรณนา คือสิฟินคักพี่น้องเอ๋ย ถ้าหากว่ายังบ่สะใจก็ต้องต่อด้วยตำเสฉวนยั่วๆ ทั้งเส้นทั้งต่อนเคลือบมากับน้ำตำแบบฉ่ำๆ แซ่บหรือบ่แซ่บก็พิจารณาเอาก็แล้วกัน และตำหอยแครงก็ธรรมดาอยู่ไส ทั้งใหญ่ทั้งตุ้ย ตำมาแบบเผ็ดๆ รสชาตินี่สุดจี๊ดจ๊าด แต่ก็อย่าลืมเด้อ บ่ว่าจะจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร หรือค่าบริการต่างๆ อย่าลืมสแกนจ่ายผ่าน QR JDB Yes Pay เพราะว่าเพิ่นแจกเงินล้านทุกเดือน ง่ายๆ เลย บ่ว่าจะฮ้านค้าหรือลูกค้า เพียงแต่มียอดฮับชำระหรือว่ายอดโอนชำระครบ 35 รายการขึ้นไปภายในเดือนนั้น ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นฮับเงินล้านทันที ถ้าเดือนนี้ได้แล้ว เดือนต่อไปครบอีกก็มีสิทธิ์ลุ้นอีกจนฮอดท้ายปีเด้อ แต่ถ้าอยากกินตำแซ่บๆ คือกับพวกเขาก็ต้องฮ้านตำแซ่บหน้าวัดอมร น้ำปลาแดกนัวๆ กินหอมๆ และต่อนก็ใหญ่ๆ มากินเทื่อใดบ่เคยผิดหวัง ฮ้านเพิ่นเปิดวันอังคารหาวันอาทิตย์ ปิดวันจันทร์ เปิดฮ้าน 9 โมงเช้าจนถึง 7 โมงแลง ตั้งอยู่บ้านท่าพระลานไซฮ่อม 5 หน้าวัดอมร บ่อยากให้เชื่อแต่อยากให้มาลอง ระวังว่าจะติดใจนะจ๊ะ